เวลาที่เราเดินเส้นใหญ่ เราก็เลือกเข็มเดินเส้น RL เบอร์ใหญ่ๆมา เช่น เราเลือกเบอร์ 15 RL มา แล้วก็เดินเส้นอยากให้มันใหญ่ แต่มันไม่ใหญ่ บางทีมันก็ใหญ่ บางทีมันก็ไม่ใหญ่ ไม่เท่ากันนะฮะ ทั้งที่เราใช้เข็มจากกล่องเดียวกัน จากแผงเดียวกัน แล้วก็ใช้เครื่องตัวเดียวกันเดินเส้นเนี่ย ก็ได้เส้นที่เล็กและใหญ่ไม่เท่ากัน อย่างแรกเลยก็คือคุณภาพของเข็มครับ มันผลิตออกมาแล้วมันรวมกลุ่มกันได้ไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อแตกต่างอย่างหนึ่งระหว่างเข็มถูกกับเข็มแพงนะครับ เข็มถูกมักจะรวมกลุ่มแล้วมันไม่เท่ากันฮะทำให้เข็มเบอร์เดียวกัน ไม่เท่ากัน เพื่อให้เห็นภาพครับ สมมติว่า อันนี้เป็นเข็มหลายๆอันนะครับ อันนี้เป็นเข็ม 7RL ก็คือมีเข็ม 7 เล่มมารวมกัน การที่มันมารวมกันตรงเนี้ย บางอันมันก็รวมชิดกันครับ แต่บางอันมันก็ ช่องว่างตรงนี้ไม่เท่ากันนะฮะ มันใหญ่กว่า ทำให้สักออกมาแล้วเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ ถ้ายิ่งเข็มเบอร์ใหญ่ๆ มีเข็มเยอะๆ มันก็จะเกิดความแตกต่างเยอะนะครับ เวลาสักออกมาเราก็จะเห็นได้ชัดว่ามันไม่เท่ากันมากๆนะครับ เดี๋ยวเราลองแกะเข็มจากแผงนี้ นี่เป็นเข็มเบอร์ 15 RL ดูเผินๆมันก็เหมือนๆกันนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปให้ดูความแตกต่างของมันตรงปลาย ถ้าเกิดว่า มีเข็มอยู่ให้ลองไปหยิบมาสังเกตนะครับ ที่ปลายมันจะ ไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะครับ แต่ละอัน
ดูจากรูปจะเห็นว่าเข็มทางซ้ายเนี่ยใหญ่กว่าเข็มทางขวา ซึ่งมันเป็นเบอร์เดียวกัน ถ้าต้องการที่จะได้เส้นใหญ่นะครับ ให้พยายามเลือกเข็มที่ลักษณะปลายมันบานๆออกหน่อยนะครับ สำหรับเข็ม RL มันก็จะทำให้เราสักออกมาแล้วเส้นใหญ่ ส่วนอันที่มันเล็กๆนะครับ เราอาจจะเอาไว้ใช้งานที่ไม่ต้องการให้มันเส้นใหญ่มากก็ได้ หรือว่าเราจะไปทำให้เข็มเนี่ยมันบานออกมากขึ้นก็ได้นะ เพื่อที่จะ ได้สักเป็นเส้นใหญ่ๆได้
ซึ่งคุณภาพของเข็มเนี่ยก็เป็นสาเหตุหลักเลยนะครับที่ทำให้เราเดินเส้นไม่เท่ากัน อยากได้เส้นใหญ่แล้วมันไม่ใหญ่ให้นะครับ วิธีแก้ก็คือ ให้เราเปลี่ยนมาใช้เข็ม RS นะครับ จาก RL เป็น RS เพราะว่าเข็ม RS เนี่ย มันจะมีระยะห่างตรงนี้มากกว่าเข็มเดินเส้นนะทำให้เวลาเราเดินเส้นลงไปแล้วเนี่ย เส้นมันก็จะใหญ่นะครับ แต่ว่าเทคนิคในการเดินเส้นก็คือเราต้องเดินเส้นช้าลงนะครับ หรืออาจจะ ต้องเพิ่มไฟช่วยเข้าไปอีก เพียงแค่เปลี่ยนจากการใช้เข็ม RL มาเป็นเข็ม RS แทนนะครับ เส้นที่เราต้องการให้มันใหญ่มันก็จะใหญ่กว่าเข็ม RL นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งวิธีนะครับที่จะทำให้เวลาที่เราต้องการเดินเส้นใหญ่แล้วมันใหญ่นะครับ มันก็ยังมีอีกหลายวิธีนะครับ แต่ว่าลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูก่อนว่าได้ผลไหมนะครับ เปลี่ยนจากเข็ม RL เป็นเข็ม RS